แสงกระจายยังเป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดของการทำเลสิกแก้ไขสายตาครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเวลาทำเลสิกเนี่ยเป็นการเปลี่ยนความโค้งของผิวกระจกตานะครับพอเปลี่ยนความโค้งปุ๊บการหักเหของแสงเขาจะเปลี่ยนไป โดยเฉพาะคนที่สายตาสั้นยิ่งมาก โอกาสเกิดแสงกระจายก็จะยิ่งเยอะขึ้นครับ แสงกระจายที่เห็นเนี่ยจะเป็นวงๆเป็นแฉกๆนะครับ หรือเป็นเงาๆฟุ้งๆก็เป็นไปได้นะครับ แต่วิธีการที่จะช่วยป้องกันหรือลดแสงกระจายเนี่ยง่ายๆเลยครับ ตั้งแต่หลังผ่าตัดเลสิกเลยเนี่ยคุณหมอจะแนะนำว่าให้พยายามพักสายตาครับ การพักสายตาจะช่วยทำให้เนื้อกระจกตาคืนตัวได้ smooth หรือเรียบขึ้น แสงกระจายจะน้อยลง อันที่ 2 การหยอดน้ำตาเทียมก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้แสงกระจายลดลงได้ครับ เพราะทำให้ผิวตาเรียบขึ้น นะครับ อันที่ 3 ถ้าจำเป็นในบางสภาวะเช่นในช่วงกลางคืนเนี่ยแสงกระจายจะเยอะครับ ใส่แว่นตัดแสงก็ช่วยได้ครับ ฉะนั้นมันมีหลากหลายวิธีที่จะช่วยให้ดีขึ้นได้ อีกอันนึงเนื่องจากว่าการเกิดแสงกระจายเกิดจากการที่ผิวตาไม่เรียบ ดังนั้นถ้าท่านที่มีเปลือกตาอักเสบอยู่แล้วเนี่ยการมารักษาสภาพผิวเปลือกตาให้ดีนะครับ การทำสปาตาหรือว่าการทำความสะอาดเปลือกตาให้ดีเนี่ยก็เป็นการลดแสงกระจายลงแล้วครับ